เจ็ดข้อแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ล้มเหลว ข้อที่หนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จมักคิดอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นเขาจึงจะหาความรู้อยู่ตลอดเวลาเพื่อพัฒนาตัวเองให้เจริญก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่ล้มเหลวนั้นมักคิดว่าตัวเองรู้แล้ว ก็เลยจะไม่ค่อยหาความรู้ใหม่ๆพอเปิดออกไปนอกโลกภายนอกเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าเขาไม่รู้และไม่ทัน และกลายเป็นว่าเขาไม่ได้พัฒนา ส่วนข้อที่สองคนที่ประสบความสำเร็จมักยอมรับความผิดพลาด ว่า เกิดขึ้นจากตัวเองพอเขายอมรับว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นตัวเอง เขาก็จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเขาเอง หรือหาวิธีการแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลา ส่วนคนที่ล้มเหลวมักจะโทษคนอื่นตลอดเวลา บางทีโทษฟ้าดิน โทษดวงชะตา ฟ้ากำหนดโทษคนนั้น โทษคนนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขามุ่งว่าความผิดเป็นของคนอื่น เขาจึงไม่ได้แก้ไข เขาก็อยู่เหมือนเดิม ส่วนข้อที่สาม คนที่ประสบความสำเร็จอยากเห็นคนอื่นได้ดี คนที่ประสบความสำเร็จพอเห็นคนอื่นได้ดีเนี่ยเขาจะชื่นชมดีใจไปกับคนอื่นด้วย แล้วก็สนับสนุน กลายเป็นว่าเขาจะยกระดับความคิดของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ส่วนคนที่ล้มเหลวเนี่ยมัก ไม่อยากเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ เพราะว่าเขาอยากจะดูสูงขึ้น โดยการกดคนอื่นให้ลงต่ำลง กลายเป็นว่าเขาไม่ได้เกิดการพัฒนาขึ้น เขาก็อยู่ที่เดิมอยู่วันยังค่ำส่วนข้อที่สี่ คนที่ประสบความสำเร็จใช้คำชมเชยตลอดเวลา พอเขาชมเชยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ได้รับความยอมรับจากคนที่เขาชมเชย ส่วนคนที่ล้มเหลวเนี่ยมักวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอยู่ตลอดเวลา เมื่อเขาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นตลอดตลอดเวลา จะกลายเป็น ทัศนคติในแง่ลบ เขาก็จะไม่พัฒนา ส่วนข้อที่ห้า คนที่ประสบความสำเร็จมักให้อภัยคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ บางครั้งโอกาสดีๆ มาจากการให้อภัยไม่ถือโทษโกรธนะครับ คนที่เอาโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้ มักเป็นคนที่เคยทำกับเราไว้ไม่ดีมาตลอด ถ้าเรายังถือทิฐิอยู่เนี่ย เราจะไม่เปิดรับโอกาสใหม่ๆ ส่วนคนที่ล้มเหลวเนี่ย มักจะถือโทษโกรธแค้นอยู่ตลอดเวลา ถือความเกลียดชังอยู่ตลอดเวลาทำให้ปิดกั้นโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา บางครั้งโอกาสดีๆกับคนที่จะเข้ามา เป็นคนที่เราเคยเครียดแค้นด้วย ทำให้เราพลาดโอกาสดีๆหลายๆครั้งไปได้จากการเครียดแค้นนี่แหละครับ ส่วนข้อที่หก คนที่ประสบความสำเร็จพูดเรื่องไอเดีย เขาจะมีไอเดียใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลา ทำให้เขามีช่องทางในการประสบความสำเร็จหลายช่องมากยิ่งขึ้น ส่วนที่ล้มเหลวมักพูดถึงเรื่องของคนอื่น กลายเป็นว่า สนใจเรื่องของชาวบ้านมากกว่าเรื่องของตัวเองที่จะพัฒนามากยิ่งขึ้น ส่วนข้อที่เจ็ด คนที่ประสบความสำเร็จมักชอบการเปลี่ยนแปลง เขาจะพัฒนาขึ้นไปสู่ความสำเร็จใหม่ๆ ขึ้นไปสู่โอกาสใหม่ๆ ทำธุรกิจนี้อย่างพ่อเลี้ยงทำธุรกิจไก่ไข่ ก็ยังมองธุรกิจอย่างอื่น หรือว่าคนที่ทำธุรกิจไก่ไข่ มองช่องทางในการหารายได้อื่นๆ ไม่ยึดติดกับธุรกิจเดิมและไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง ส่วนคนที่ล้มเหลวมักกลัวการเปลี่ยนแปลง เขาก็จะอยู่เหมือนเดิมๆ เพราะอยู่เหมือนเดิมๆ ไม่ยอมแสวงหาโอกาสใหม่ เพราะกลัว การเปลี่ยนแปลงทำให้ไม่มีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้น การอยู่เฉยๆอยู่กับที่เมื่อโลกหมุนไปข้างหน้าก็เหมือนกับเราถอยหลังลงไปทุกวัน และนี่คือ เจ็ด ข้อที่คนประสบความสำเร็จ และคนล้มเหลวแตกต่างกัน อยากเป็นคนประสบความสำเร็จหรือคนที่ล้มเหลวครับ วันนี้ไปแล้วครับ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีครับ